เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับผมโจ๊ก Kofuku Studio นะครับ ก็วันนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งกับการเปิด Music Card ของเชียงใหม่ 106 ครับผมของ CGM48 นั่นเองครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มี insert ขี้เกียจถ่าย What? โอเค วันนี้เนี่ยอาจจะดูคึกเป็นพิเศษ เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 2 และซื้อมา 5 ใบเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาดูคลิปนี้ เฮ้ย มันคอนเทนต์มันซ้ำนี่หว่า อย่าเพิ่งกดออกนะครับผมคราวนี้ ครั้งนี้คือครั้งที่ 2 นะครับ กับ 5 ใบที่ 2 นะครับ โอเค ก็ Music Card ก็ผมซื้อร้านเดิมเลยนะครับผมที่ Shopee นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Official เขาไม่ออกมาขายนะฮะเขาให้แม่ค้าเขาออกมาขายกัน เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ของปลอม อันนี้ของแท้ แต่ Official เขาไม่ออกมาขายแค่นั้นเองทำไมวะ โอเค ช่างมาเถอะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเค ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ของการเปิด Music Card ของเชียงใหม่ 106 นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำอีกก็ donate กันมาเยอะๆนะ เหมือนเดิม donate กันมาเยอะๆ ถ้าอยากให้ทำอีกนะครับ แต่ว่าถ้าครั้งนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้สิตา ผมจะพอแล้ว เป้าหมายคือสิตา ถ้าไม่ได้สิตาก็พอแล้ว เพราะว่าแดกตังไปเยอะแล้วเนี่ยไอ้นี่เนี่ย เปิดมา 2 ครั้งไม่ได้สิตาสักที อย่างน้อยก็ได้ตัวท็อปนะ คืออย่างน้อยก็ได้ลีนะ อย่างน้อยก็ได้ลีนะ ซึ่งเป็นชิไฮนินของ CGM48 นะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้สิตา ก็จะอย่างน้อยเนี่ยก็ขอเป็นฟอร์จูนแชมพูหรือกัปตันออมก็พอแล้วนะฮะปลดอีกแล้วนะฮะ ก็แต่ก็อยากได้สิตาจริงๆแหละเพราะว่าโอชิของผมนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเสียเวลาไปเยอะละ เริ่มกันเลยนะครับผม วู้ฮู้โอเค เริ่มกับอันแรกเลยนะครับโอเค เริ่มไปแรกนะครับ เอาละตัดชึบโอเค แล้วก็ดึงออกมาพร้อมนะครับ นับ 3 2 1 ฟิวเฮ้ยคราวนี้ได้พิมพ์ครับ คราวนี้ได้พิมพ์สองจุกตรงนี้นี่จำได้เลย <laughs> จำได้แม่นเลยด้วยนะฮะใบแรกได้พิมพ์นะครับ นี่มาสู่ใบที่ 2 ครับ คลิปนี้จะไปไวหน่อยนะครับผม เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยตัดต่อไปน่าจะ 2 วันมั้ง แล้วก็คราวที่แล้วไม่ได้ใส่ซับเพราะว่ามันจะลงไม่ทัน คราวนี้ผมว่าจะใส่ซับไปด้วยนะฮะ เอาละ ตัดเลย โอเค 1 2 3เฮ้ย คราวนี้ได้ นี่นี่คราวนี้ได้นี่นี่นะครับผม นี่ อันที่ 3 นะฮะ โอเค อันที่ 3 ครับ เฮ้ยเฮ้ยได้ปาริมะใช่ไหม <laughs> น่าใช่แล้วนะครับสิตายยังไม่ได้สักทีซองที่ 4 นะครับ โอเค พร้อมนะครับ 1 2 3เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว ว้าว
โอ้โห โอ้โห ได้แชมพูครับ คราวนี้ได้แชมพู โอเค ถ้าไม่ได้สิตา ก็อย่างน้อยก็ได้แชมพูมาทดแทนแล้วนะฮะ แม่บทอีกแล้วนะครับ บทคนบท 2020 นี่ฮะ เอาละ ไวมาก ใบสุดท้ายครับ เอาละนะ แมปโอเค ขอละ ขอละ ขอให้ได้สิตา 1 2 3 3 3 3 หืม เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว ว้าว
นี่ครับ ได้สิตาเรียบร้อยแล้ว โอเค ปิดคลิปละกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้เปิดอีกก็กดไลค์กันมาเยอะๆ แล้วก็ donate มาเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสั่งซื้อก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมที่ร้านเดิมนะครับ ร้านเดิมที่ผมไปสั่งซื้อมา ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำเหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เยอะๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงคลิปนะครับผมพอดีว่าอย่างที่ผมได้โพสต์ใน Facebook นะครับผมก็คือโน้ตบุ๊กผมซ่อมอยู่นะครับผมมันเลยตัดต่ออะไรไม่ได้เลย ตัดต่อคลิปไม่ได้ แล้วก็ในเครื่องเก่ามันลง Premiere Pro ไม่ได้ มันมีแค่ Filmora 9 ซึ่งผมตัดต่อ Filmora ไม่เป็น <laughs> ผมตัดต่อ Filmora ไม่เป็นนะฮะก็เลยไม่ได้ลงคลิปขอโทษจริง ๆ นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์อยากให้ผมเปิดอีกก็กดไลค์เยอะๆ donate กันเยอะๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม